Pastaama ร้านอาหารคนไทยที่ยอดขายกำลังจะถึง 300 ล้านบาท และคุณเชื่อไหมครับ เขาเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานประจำทำงานเก็บเงินตอนกลางวัน ตอนเย็นขายน้ำผลไม้ เก็บหอมรอมริบจนมาเปิดร้าน Pastaama ยอดขาย 300 ล้านได้ เขาทำได้ยังไงวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆนอกห้องเรียน MBA แบบนี้ทุกวันนะครับ วันก่อนครับผมพาทีม The Insider ไปสัมภาษณ์คุณจีเจ้าของ Pastaama ซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับคุณจีเนี่ยเป็นคนที่ทำงานประจำนะครับเป็นพนักงานปกตินี่แหละที่บ้านไม่ได้ร่ำรวยนะครับไม่ได้เป็นนักธุรกิจมาก่อนเลย คุณจีเริ่มต้นจากการทำงานประจำแต่ว่าตั้งใจไว้ครับว่ายังไงวันหนึ่งจะเป็นเจ้าของธุรกิจให้ได้เขาก็เลยเริ่มทำงานหาเงิน แล้วก็เลิกงานนะครับก็ขายน้ำเสาวรสขายน้ำผลไม้ได้กำไรขวดละบาท 2 บาทไม่เป็นไรครับเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้จนมีเงินเก็บหลักแสนก็ใช้เวลาเป็นจะ10 ปีเหมือนกันนะครับหลายคนดูหมิ่นเงินน้อยบอกว่าโอ้ยขายของเนี่ยต้องขายของที่มันได้กำไรเยอะๆไปสร้างแบรนด์ให้ได้แพงๆแต่คุณจีมองต่างนะครับในวันที่เรามีทรัพยากรอยู่เท่านี้เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างตอนนั้นขายน้ำผลไม้โอเคมันทำง่ายมันสามารถทำได้โดยทรัพยากรของเราเราไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีทุนที่หนาอะไรที่จะไปสร้างแบรนด์ลงทุนหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาราดังนั้นเขาทำอย่างนั้นได้กำไรขวดละไม่กี่บาทไม่เป็นไรแต่ว่าเก็บเงินไว้จนมีเงินเก็บหลักแสนแล้วเอามาเริ่มลองทำร้านอาหารของตัวเองใช้เวลาว่างนี่แหละครับในการเริ่มทำไปก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ได้ขายดีตั้งแต่แรกแต่ว่าก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็คือการที่เขาเริ่มสังเกตครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยให้ค่ากับอาหาร Western นะคืออาหารตะวันตกสมมติเราขายอาหารทั่วไปเนี่ยจริงๆขายหลักร้อยเนี่ยคนก็เริ่มบอกว่าแพงละแต่ถ้าเป็นอาหารตะวันตกเช่นพาสต้าเฮ้ยคนเขายอมจ่ายนะ200 300 400งั้นก็เลยเริ่มมาลองพัฒนาดูว่าเราทำได้ไหมก็กลายมาเป็นเมนูพาสต้าแล้วก็ปรากฏว่าขายดีนะครับคนที่ซื้อไปก็ติดใจในรสชาติกลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆก็เลยขยายจนปัจจุบันนี้มี 26 สาขาทั้งสาขาออฟไลน์แล้วก็สาขาที่เป็น Cloud Kitchen นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของธุรกิจ 300 ล้าน Pastaama ถ้าชอบเรื่องราวธุรกิจและแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆนอกห้องเรียน MBA แบบนี้ทุกวันแล้วก็อย่าลืม save คลิปนี้ไว้นะครับวันหนึ่งคุณอยากกลับมาหาแรงบันดาลใจดีๆไอเดียดีๆแบบนี้จะได้กลับมาหากันเจอแล้วก่อนจากกันไปผมมีคำถามครับคุณคิดว่าความท้าทายที่สุดในการทำร้านอาหารให้ประสบความสำเร็จในยุคนี้ที่คนทำร้านอาหารเยอะเหลือเกินคุณคิดว่าเคล็ดลับความสำเร็จของแต่ละร้านคืออะไรบ้างคำตอบไหนที่โดนใจทีมงานที่สุดนะครับเดี๋ยวทีมงานจะทักไปหลังไมค์แล้วก็ส่งของรางวัลให้